ผลไม้ต่างประเทศถ้าไม่จำเป็น อาจารย์ก็ไม่เชียร์ให้ซื้อ เพราะหนึ่งราคาแพง กินก็ไม่ได้เท่าไหร่ แล้วซื้อมาเก็บไม่ค่อยได้อีกไอ้พวกตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเก็บเข้ามาก็แป๊บเดียวก็เน่าแล้ว เพราะฉะนั้นราคา 700-800 คุณเอามาซื้ออาหารดีๆ ทานได้คุณค่าโภชนาการที่เยอะกว่า ผลไม้ที่มีรสชาติฝาดๆเฝื่อนๆพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างที่จะดี เราเรียกว่าสารพฤกษเคมี ที่เราบอกว่าช่วยในเรื่องชะลอความแก่ ผู้หญิงหูผึ่งเลยพอชะลอความแก่เนี่ยมะเฟืองเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แล้วราคาถูก จริงๆแล้วมะเฟืองแทบจะไม่ได้ซื้อโดยด้วยซ้ำเราปลูกตามข้างบ้านเราเอง เมื่อก่อนใครจะรู้ว่าเอ๊ะมะขามหวานมีคุณค่าโภชนาการไหมมะขามหวานแค่2ฝักเองให้60กิโลแคลอรี่นะเพราะว่าน้ำตาลมันสูงเราทานไหม2ฝักเราทานมากกว่า2ฝักอีกแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเขาจะมีรสค่อนข้างที่หวานปนขม สารแคโรทีนอยด์ที่มีสีเหลืองป้องกันจอประสาทตาเสื่อมเร็วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะช่วยชะลอเราก็เห็นว่าพวกที่มีแคโรทีนอยด์สูงๆผิวพรรณก็จะดีด้วยอะไรเงี้ยเราก็พบว่าในบรรดาผลไม้พวกทุเรียนทั้งหลายเนี่ยชะนีไข่มีเยอะที่สุดแล้วมองเลยว่าถ้าจะเอาแคโรทีนอยด์คุณต้องมองเลยว่าต้องสีเหลืองเข้มไม่ใช่ว่ามันสุกจนกระทั่งมันเข้มนะไม่ใช่ ตัวเขายังมีข้อดีคือมีสารอาหารเยอะนะฮะโดยเฉพาะวิตามินเกลือแร่แล้วปัจจุบันเราเรียกว่าสารพฤกษเคมีที่เราเรียก phytochemical ขึ้นอยู่กับเฉดสีของผลไม้เช่นกระทั่งผักผลไม้เองในบ้านเราก็มีผักผลไม้นานาชนิดผักผลไม้ไทยนี่ก็มีคุณค่าทางด้านโภชนาการที่ค่อนข้างที่จะดี